เสียงร้องอยู่ใส่ถามแม่อยู่เฮ็ดหม้องใด
สวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะเลย เอฟ ซี
ที่บอกแล้วอยู่เสียงร้องนี่เพิ่นอยากร้อง
ดูดู
บ่แม่ถ้าเปิดเพลงมันก็บ่ขึ้น
บ้าโอ้โอ้ โตโต
ละสายลมวแล้วเขาอาย
หนูเดี๋ยวเพลงหยัง
โตโต
เพลงหยังเอาเพลงหยัง
ไม่จักบาทละนี่
สามหมื่นกว่า
อีกสองร้อยกับพ่อสามหมื่นอีกสองร้อยกับพ่อสามหมื่น
สามหมื่นเบิด
เสียงข่อยสิบ่มวนติบาทนี่
อันนี้นี่
โตโต
นี่ เสียงไปสิว่าไว้ไปหยังว่าบานว่าจัน
เจอไหมเจอไหม ขอเสียงหน่อยขอลองหน่อย
โอ้ยอย่าแย่งพ่อลูกบานบางทีพ่อร้องแนวมาจัน
นี่บ่ทั้งอันลำโพงทั้งอันไม้นี่บ่
เออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้ย
มากี้ชาแนลนะ
อะไรเร็วๆหนูจะหนูจะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวแม่กดให้
อ่ะลองลอง
เพลงไหนเพลงไหน
บ่ร้องอยากอายเพิ่น
โอ้ยอยากอายเพิ่นด้วยเลย
เอา
นี่เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เดี๋ยวที่ไหม
บอลไม่บอก เอามาเร็วๆๆทายคลิปหลานนี่นี่หลานจะ
จัดเต็มไม่ลองจัดเต็ม
อ๋อหนูยังไม่ได้คลิปเลยเร็วๆนั่งนั่ง
วันนี้คุณ คุณแม่ของน้องมากกี้เองจัดเต็มนะครับวันนี้
นั่งร้องเพลงกับแม่ยุ้ยนี่เร็วๆ
แม่ยุ้ยจัดเต็ม
มา
โอ้ยอยากอายเพิ่นบานนี้บ่ลองดอก
อยากอายเพิ่นเฮ็ดจังไดก็บ่ร้องดอก
เฮ้อได้เคียงเสียงไม่ได้นี่อยากร้องเพลงแต่ว่าอยากอายเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
เอากลมน้ำฟิวอ้าวเออเอา
เอานักร้องอยากอายก็มีสิได้ร้องเพลงจักเที่ยเนาะก็สิไปร้องให้หมู่ฟังตัวไผสิมาร้องอยู่ผู้เดียว
ไปเอาน้ำไปส่งคุณพ่อไปคุณพ่อไถนาไป
อ่ะไปไหม
ไป
อืม
เอออยากร้องไงนะ
ไปกัน
สวัสดีครับ
เราจะไปไหนกันคะ
ไปหาป๊า
แม่
ไปด้วยคน
ให้แม่ยอมไปด้วยไหม
ป๊า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องมากกี้จ้า
เราเราจะเอานี่ไปให้ป้าป๋านะครับนี่
น้ำโค้กสูตรใจ
ไปไปไปไม่ยอมไปไหมไม่ยอม
มาเยี่ยหนูถือให้
อ่ะเราถือเราถือเลย พ่อเดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ไงอืมไปกันเลย ป้าป๋าไปไถนาจ้าบอกพี่น้องหน่อยลูกบอกพี่น้องหน่อยว่าป้าป๋าไปไถนา
ป๊าไปไหนนะ ไปต่อเลย
ไปกันเลย
บาย
หาป้าป๋ากันหาป้าป๋ากัน ไอ้ป่าลงเลยลง โอ้ ลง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 ก่อน อ่ะอ่ะเอาเอาน้ำให้ป่าลูก
โจ
มาพอไป ให้ป่าลูกนะ โอ้
ไม่ว่าบ่โอ้เก่งเลยมามา
เปิดตัวเปิดตัว
โอ้เศร้าเมื่อยละบาดนี่
บอกป่ายังว่าแม่ยุ้ยซื้ออะไรมาใหม่บอกป่ายัง
ไม่อยู่ซื้อยังไม่ ฮะ
แม่ยุ้ยซื้ออะไรมาใหม่บอกป่ายัง
คือแต่งตัวสวยมากไทยเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียต้อมน้องเสียต้อมครับอันนี้เสียต้อมแล้วก็เสือใหญ่ครับอ่าคุณสุนันท์นะฮะ แฟนผีพี่น้อง
โอ้
มาใช้น้ำอะไรเสียนี่รับรับจ้างดิ
ของเงิน
ของพี่สาวครับของพี่สาวแม่ต้อมนะครับของ
โอ้ญาติกันเนี่ย ญาติญาติกันนี่แหละ
ครับผมผมพี่น้องกันแหละ มากหลายพี่น้องมากี่ หนูบอกว่าป๋ายังว่าหนูได้พินแล้วบอกว่าป๋ายัง
ได้พี่นะนะ
เน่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 
ฝากเนี่ยฝากตัวไว้ด้วยครับเด้อ
ยูทูบเบอร์หน่อย
ฝากเนี่ยฝากตัวไว้เด้อ สองตัวมากเมื่อกี้นี่ให้ให้ให้พระนั่นไทยให้ลุงนั่นไทยนี่ สองตัวมากเมื่อกี้นี่ไทยคุณ อู้ไม่ใช่ไก่
หายมาเอง
ฮะเปลี่ยนกันฮะ
หายมันเหรอ
เขาเขาไทยนี่
เบิร์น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 
นะ มันมันไปตรงไหนล่ะ
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
ว่า ว่า
เขาเนี่ย
ว่า
เนี่ยไป
ว่า
โอ้ ที่เป็นแห้งเลยปะ
เอ้ย
แบบดีแบบดี
หน่อยเอ้ย
อยากขี่ป่ะนี่ขึ้นว่าอยากขี่เล่นอยาก
เอาป่ะ
หนูอยากขี่เหรอ
ที่หลังพ่อพ่อ
หนูอยากขี่ใช่ไหม ใช่ไหม มันไม่ได้ลูก ไถนาเดี๋ยวมันตกลงมาเจ็บนะลูก ค่อยขี่เนาะ
ไม่
ฮะ
ไม่
<laughs> ไม่เลย หนูค่อยขี่ตามป้าขับไหมลูก
โน่
หืม
โน่
มองก็นะมอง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 
นี่ละนี่ละไอ้นี่ก็
มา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 
อืม
โอ้นี่ก็เล่นก็เล่น
ใช่หนู
บอกของเพื่อนเนี่ย
ของเพิ่นลูกของเพิ่น จะเสร็จแล้วเหลือให้นี้กับให้นี้ลูกเหลือให้นี้กับให้นี้
มามามา อย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไป
อ้าวอยากรู้อยากขี่รถวิบาก
ว้า มีหมดว่ามีหมด
นั่น
ขี่รถวิบาก
ปอดขี่มันรถเอาเดียว เดี๋ยวขี่เขาขี่ด้วยกัน
ฮะโอ้ปล่อยไฟเขียวไปบากเอ้ยมักแค่นี้ มักคักแค่นี้เพิ่นนี่
พี่เห็นบ่
หน้าที่ต้องใช้ดมเต็ม
มากัน กลับมากัน
เอาละครับป้าป๋าจะพาเป็นป้าป๋าจะพาลูกสาวขี่รถวิบากแล้วดีไหมคะ
แม่มีสนามวิบากอยู่เด้ สนามวิบากอยู่ทางคุณ
เฮ้เฮ้เฮ้ ว้าวว้าวโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 ดีวะโอ้ยดีหลายมากกันพี่น้องเอ้ย บ่มีญาติบ่มีญาติ บ่มีญาติเพิ่นนี่บ่มีญาติ <laughs> ดีหลาย ว้าว เป็นไงคะ ดีดีไหมลูกดีไหมดีไหม
ใจแมวตายบ่
ดีไหม ว้ายน่ามีฝังแถวเลยนั่ง
ชอบไหม
น้ำไม่สนาม
หนูชอบแบบหนูชอบแบบนี้ใช่ไหม
น่าเห็นหรอวะ
บอก เอฟ ซี ว่าหนูชอบแบบนี้
ข้างนี้ล่ะ
หนูไม่กลัวใช่ไหมหนูกลัวไหมเมื่อกี้ หนูกลัวไหม
เป็นลูกสาวลูกชายเนาะ
มันเป็นหมองเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียต้อมสิได้ ลูกเขยลูกไผ่นะ
ไปนี่ละ
มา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 นะครับนะครับ
มากหลาย
มามา
เพราะว่าแม่อะไรก็ตามหนู
มีดมีดตา ตา
ยึดยึดอยู่นี่
ตา
อะไรนะอะไรนะ
ตาตาตา
โอ้ยังพอแล้วบัด
พ่อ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 มันมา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 
แม่อะไรเข้าตาหนูยิบยิบอยู่นี่นะ โอ้อะไรยิบยิบมาลูก ยิบมาแม่
สนุกไหมคะสนุกไหมสนุกไหมบอกเพื่อนบอกไอ้ท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
นะโอเค
ใครไม่กล้าอย่าทำตามนะคะบอกด้วยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวมันล่มนะ
อันนี้เป็น
ปากมัน
อันนี้เป็นความเชี่ยวชาญของป้าป๋านะคะอย่าลอกเลียนแบบนะคะบอกด้วยเร็ว
ไว้ที่ล่ม
มันอันตรายนะคะบอกเร็วนะคะ
มันอันตรายมันที่ล่มด้วย
จ้าแต่ป้าป๋าเก่งป้าป๋าขับอยู่แล้วป้าป๋าขับมาสี่ห้าปีแล้ว อ่า
พี่ไม่ถ่ายนู่นแล้ว อาดามอาดาม
โอ้
ครับ
เอียงเอียงครับ
ว่า
โอ้
ว่าที่ รถอันไทยบ่
ดีไรพี่น้องเอ้ยกันมาสิ โอเคลูกละลา เอฟ ซี แล้วลาลาลา เอฟ ซี ก่อนเร็วอย่าไปค่ะอย่าไป เพื่อนค่ะลาลา เอฟ ซี ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็ว หันมาล่ากันเป็นแสนบัว อ่ะลาพี่น้องกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง
น้องไมกี้ชาแนล
ตอนนี้น้องเมื่อกี้ได้พินแล้วขอบคุณนะคะ
ครับ
ทุกๆกำลังใจ
อ่าให้ป้าป๋าพ่อบอก
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องเมื่อกี้ด้วย
คนโลกคนโลกเฮ้ยคนโลก
ขนลุก <laughs> ม้วนป่ะ แต่ขี้อีก
เอ้ยบอกข้อแล้ว
โน่
เอ้า no โอเคค่ะโอเค
อันตรายโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ